กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันแนวทางฮานอยมัดรวมสามนอย วันที่ ยี่สิบหก เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังสาวออนก็กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวออนพารวยเนาะ มาฟังคำเตือนสักนิดนึงนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะพี่น้องให้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขเนาะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูแนวทางของวันที่ ยี่สิบหก เรามาสรุปแนวทางของวันที่ ยี่สิบห้า กันก่อนนะคะ ที่สาวโอนได้ให้ไปเนาะ สาวโอนให้เด่นศูนย์กับเด่นเจ็ดนะคะ พี่น้องฟันศูนย์นะคะ พี่น้องมาทั้ง ตัวเด่นตัวฟันเลยพี่น้องฮานอย มาดูกันเลยค่ะ พิเศษออกสามห้าหก สามห้าหกของสาวโอนก็หลุดไปนะคะ พี่น้องไม่มีนะคะสามห้าหก บน ส่วน สามตัวก็หลุดนะคะ ส่วนสามสาม สามสามก็หลุดนะคะ ปกติออกสามแปดศูนย์ มาตัวเด่นแล้วก็ตัววิ่งรูดนะพี่น้อง ถ้าใครวิ่งรูดศูนย์ก็เต็มๆนะคะศูนย์แปด ศูนย์แปดเมื่อวานเข้าแล้ววันนี้ก็มาเข้าอีกพี่น้องสาวโอนก็เลยไม่ได้เจาะเจาะแค่เก้าศูนย์เนาะศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดไม่ได้เจาะตัวนี้หลุดค่ะมาแค่ตัวเด่นตัวฟัน หลุด ส่วนเจ็ดหนึ่ง มาตัวเด่นนะคะเจ็ดหนึ่งแล้วก็ตัวที่สาวโอนเจาะให้ ตรงๆเลยค่ะพี่น้องมาตรงๆมานอยปกติ ตรงๆนะคะยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะที่นำไปเป็นแนวทาง ยินดีด้วยค่ะส่วน วี ไอ พี ออกหกเก้าหนึ่ง ตัวนี้หลุดนะคะ สามตัวหลุด วี ไอ พี ออกหกเก้าหนึ่ง หกเก้าหนึ่งสาวโอนก็ไม่มีนะคะหลุดค่ะ หกหก หกหกก็หลุดค่ะพี่น้องสามตัวหลุดนะคะเข้าแต่นอยปกติล่างนะคะพี่น้องตรงๆยินดีด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อฮานอยของวันที่ยี่สิบหกกันต่อเลยค่ะพี่น้อง ฮานอยมัดรวมของวันที่ยี่สิบหกเนาะที่สาวโอนจะให้ไปนะคะ สาวโอนก็จะเด่นนะคะเด่นสามกับเด่นหนึ่งนะคะฟันหนึ่งนะคะพี่น้อง เจาะหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปดนะคะ ส่วนหลักสามก็จะเป็นสามเจ็ด สามหก สามศูนย์ สามสี่นะคะสามตัว สามหนึ่งสอง สามหนึ่งสาม หนึ่งสามหกนะคะตัวที่สาวออนชอบแล้วก็จะเน้นให้นะพี่น้อง สาวออนชอบหนึ่งสองนะคะหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสาม สามเจ็ด สามหกนะคะพี่น้องตัวที่สาวออนเน้นให้สามตัวก็จะเป็นสามหนึ่งสองนะคะถ้าใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะพี่น้องให้เป็นเพียงแนวทางเนาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ สาวออนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะโชคดีร่ำรวยร่ำรวย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ